จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับในรายการคู่ซี้ขี้สงสัยซีซั่น 2 ครับ
ซีซั่น 2 เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนะครับเข้าใจระบบการเงินอิสลามมากยิ่งขึ้น
ครับ
ฟาฮัด
มีอะไรครับ
โดนกับตัวเลยเต็มๆ
เรื่องอะไรบางมุสลิมบอกผมได้
ช่วงนี้
ครับ
ใกล้จะค่าเทอมลูกแล้ว
เงียบไว้ก่อนอย่ามาบอกผม
หมุนไม่ทันแล้ว
ยังไงดี
ทีนี้ว่า บังอ่ะพอมีบ้าน
อ๋อพอมีทรัพย์สินอยู่บ้าง
มีอยู่บ้านเล็กน้อยเนี่ยแล้วได้ยินได้ข่าวมาว่าธนาคารอิสลามเนี่ยเขามีโครงการบ้านแลกเงินเนี่ย
จะเปลี่ยนเป็นเงิน
เอามาจ่ายค่าเทอมลูกก่อนช่วงนี้
อ๋อ
สามารถทำได้ไหมแล้วรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันคืออะไร
ค่าเทอมเป็นล้านเลยเหรอ
มันรอวักบัรไม่น่าจะถึงฝากรบกวนฟาฮัดสอบถามท่านอาจารย์ครับผม
โอ้ แม่ ได้ครับ ครับ วันนี้เราก็อยู่กับท่านอาจารย์อรุณบุญชมนะครับผู้ชำนาญการด้านการเงินของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สลามอะลัยกุมครับอาจารย์
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับ อย่างที่บางมุสลิมเขาถามตะกี้ก็คือ บางมุสลิมเขามีทรัพย์สินอยู่ เพื่อที่จะเอาเงินมาเสริมสภาพคล่องเนี่ย มันก็เข้ากับ product ของ iBank เราก็คือบ้านแลกเงินเนี่ยมันมีหลักการยังไงแล้วก็สามารถทำได้ยังไงแค่ไหนครับอาจารย์รบกวนด้วยครับ
ครับ บ้านแลกเงินนะครับก็เป็นธุรกรรม
ครับ
อย่างหนึ่งที่ธนาคารเปิดให้บริการ
ครับ
นะครับ ที่การให้บริการของธนาคารเนี่ยมันจะต้อง สอดคล้อง กันทั้งหลักการศาสนาและก็กฎหมายด้วย
ครับ
นะครับ คือถ้าสอดคล้องแต่หลักศาสนาอย่างเดียวผิดกฎหมายนี่ก็ทำไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
คือความยากลำบากในการดำเนินงานของธนาคารอิสลามก็อยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ก็คือต้องให้ถูกทั้งกฎหมายแล้วก็ถูกทั้งหลักการของศาสนาด้วย
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเรามีบ้านและเราก็ต้องการเงินสดเพราะสภาพคล่องหรือต้องการที่จะมีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้เนี่ย
ครับ
เราก็สามารถมาติดต่อกับทางธนาคารได้
ครับ
นะครับเมื่อลูกค้ามาถึงธนาคารแล้วก็แจ้งความจำนงในลักษณะที่จะเอาบ้านมาแลกเงินเนี่ยทางธนาคารก็จะเสนอขายใบอุ่นอินนะ
ครับ
ก็คือตราสารที่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยอนุมัติให้แก่ธนาคารอิสลาม
ครับ
ในการออกตราสารนี้ได้
ครับ
นะครับธนาคารก็จะออกตราสารตามจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องการพร้อมบวกกำไร
ครับ
ในการขายนะครับแล้วเมื่อลูกค้าตกลงซื้อตราสารใบอุ่นอีนะแล้วนะครับธนาคารก็ขอซื้อคืนหรือลูกค้าขายคืนให้กับธนาคารครับในอัตราจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องการเช่นลูกค้าต้องการ 100,000 ธนาคารได้ขายให้เมื่อกี้นี้
ครับ ครับ
110,000 อย่างเงี้ยนะครับลูกค้าก็เป็นหนี้ธนาคารอยู่
ครับ
110,000 แล้วก็ผ่อนชำระตามกำหนดเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ ส่วนบ้านเนี่ยเพื่อเป็นหลักประกันในการใช้หนี้
ครับ
นะครับในหลักการของอิสลามเนี่ยก็ต้องถ้ามีหลักประกันด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เหมือนอย่างที่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านไปซื้อข้าวเพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัวกับชาวยิวนะครับแล้วก็
ครับ
ซื้อเชื่อด้วย ท่านได้เอาเสื้อเกราะ ไปวางเป็นหลักประกัน ที่เราเรียกกันว่าอัลรอฮนูก็คือการจำนำ
อืม ครับ ครับ
นะครับก็คือเพื่อให้เป็น หลักทรัพย์ในการที่จะเป็นการค้ำประกันว่ายังไงเสียก็มีเงินที่จะมาใช้หนี้คืนได้นะครับบ้านหลังนั้นก็คือเป็นหลักประกันในการใช้หนี้อันนี้ก็จะสามารถที่จะดำเนินการได้นะครับในลักษณะนี้ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ ญะซากัลลอฮ์ท่านอาจารย์มากเลยครับสรุปง่ายๆบางมุสลิม
ครับผม
สบายใจได้มีค่าเทอมละ
โอ้ ได้ครับผม
คือมันก็ใช้หลักการไบอันอีนะนั่นแหละ
อ๋อ
ส่วนบ้านที่เอามาค้ำประกันเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นใช้หลักการอันรอ
อัลลอฮ์อ๋อครับ
เป็นการจำนำไว้เพื่อให้มีแบงก์มีความมั่นใจนิดนึงในการปล่อยสินเชื่อและอีกอย่างหนึ่งติงไว้เลยก็คือ
อ๋อ มีความมั่นใจ อ๋อครับผม
selling rate มันก็จะ
ไม่เกิน
ลดลง 18 ถ้าไม่มีหลักประกัน
อ๋อ
25 แบงก์เรานี่
อ๋อ โอเคครับผม
โอเคฮัมดุลิลละ
ก็ สบายใจแล้วครับ
สบายใจฮัมดุลิลละ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมยังไงวันนี้
ครับผม ก็ขอขอบคุณเหมือนเดิมที่ไหนครับบางมุสลิม
ครับ สถานที่นะครับที่เอื้อเฟื้อถ่ายทำวันนี้นะครับที่บารักัตลันลาแลนด์
ครับ โอ้โหโอโถง
ใกล้ๆ โอโถงครับผม
กว้างมีกีฬาของท่านนบีทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นยิงธนูขี่ม้านี่สุนัตนบีมาทำกันได้
แน่นอน
ครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งคอมเมนต์ใต้นี้มาเป็นชุดเลยครับผม
ครับ อ่า ไอแบงค์ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
iBank ใครๆก็ใช้ได้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
จริงใจต้องไอแบงค์ เต็มใจต้องไอแบงค์